ขอจะฝากซิงเกิลไว้หน่อยได้ไหมครับ
อ่าได้เลยครับ
อย่าอมถ้าขมคอนะฮะ
อันนี้ ซิงเกิล
ซิงเกิลใหม่ของผมเองสนับสนุนโดยเรือนจำบางไผ่มิติใหม่แห่งการพักผ่อน เล่านะ
ทำไมอ่ะ
ใจร้อน
อ๋อ
ขับรถเฉียวกันหน่อย ลงมาต่อยกัน
เออ
สมุนไพรแบบเฮียนี่ ต่อให้รถชนกันเปิดประตูออกมาก็ยิ้ม
โอนเงินให้หนูหน่อย
อะไรอะไร
ฟังไม่ผิดหรอกโอนเงินมาให้หน่อย
ให้โอนเงินให้เหรอ
ใช่ล้านสองจะไปทำนม
ล้านสองล้านสอง
อืม
พอเหรอ
พอสิทำไมจะไม่พอล่ะ
ไม่เงินกูนี่พอเหรอเงิน
จบเลิกกัน
คุณก็มีหลายอย่างเนาะสรรพคุณก็มีหลายอย่าง คือซาพอนใส่กะ ดีอีหลีความรู้สึกของซาพอนก็ดี อัน ใส่แล้วแบบ เย็นหัวแล้วก็ ผมร่วง ผมหล่น ผมบดก
เจ้าบอกข้าว่าเป็นจอมยุทธแต่เหตุใดจึงไม่พกกระบี่
ไม่ใช่ว่าจอมยุทธทุกคนจะต้องพกกระบี่นี่ท่าน
เจ้ากำลังจะบอกข้าว่ากระบี่อยู่ที่ใจงั้นเหรอ
เปล่ากระบี่แค่อยู่ที่บ้านน่ะ
เฮีย อะไรอ่ะ
สมุนไพร
สมุนไพร
อายุเยอะๆแล้วต้องใช้สมุนไพร
แล้วทำไมต้องบี้ด้วยล่ะครับ
ให้มันคืนตัว <laughs> ให้กลิ่นสมุนไพรมันออก นี่ถ้าพรมน้ำสักหน่อยนี่แจ่มเลย
แล้วทำไมไม่ปลูกไว้หน้าบ้านล่ะครับ
จะบ้าเหรอสมุนไพรแบบนี้ไปปลูกประเจิดประเจ้อได้ยังไง แอบปลูก <laughs>